สวัสดีครับ Hianop หมูนุ่มนะครับ วันนี้ วันตรุษจีนพอดีก็ถือโอกาสสวัสดีทั้งพี่น้อง ไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ FC Hianop นะครับช่วงนี้จะเห็น Hianop ใน YouTube อยู่บ่อยๆ จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยก็จะเป็นรายการทีวีก็จะมาอัดรายการต่างๆเพจต่างๆแล้วก็เอาเราไปลงนะครับเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับเราก็คือก็ลงใน YouTube ก็ลงก็ดูได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างแต่วันนี้นะครับมีเรื่องที่จะมาคุย ที่เป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะบอกล้าหลังที่ Hianop เพิ่งจะรู้ก็ได้นะครับก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานของเราได้ฟังว่าจริงๆแล้วนะครับโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะตอนนี้วิธีการสร้างรายได้นะครับมันมีอีกหนึ่งแนวทางนะครับเป็นการสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใครนะครับแล้วก็มันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายจากคนที่ประสบความสำเร็จก็คือการสร้างรายได้จากการทำช่อง YouTube นะครับคุณคือช่อง YouTube เนี่ยการสร้างรายได้โดยที่ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดความรู้ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดความพิกลพิการไม่จำกัดทุกอย่างเลยนะครับเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้จาก YouTube ได้ Hianop เล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงมาสนใจทำตรงนี้นะครับมันมีแรงบันดาลใจมาจาก เมื่อครั้งที่มีเพจหนึ่งนะครับเป็นรุ่นลูกๆหลานๆนะครับชื่อเพจแบร์ฮัก นะครับเขาเข้ามาถ่ายทำรายการของ Hianop ซึ่งเฮียไม่เคยรู้จักเพจนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอเขาส่งลิงก์มาให้ดูตอนที่เขาไป on air เมื่อประมาณต้นปีที่แล้วปรากฏว่าคืนเดียวมีคนดูเกือบ2ล้านวิวอ่ะ เฮียตกใจมากเลยเพราะว่าเราออกรายการมาเป็นหลายสิบรายการอ่ะเป็นร้อยรายการก็ว่าได้นะครับไม่เคยเจอแบบคืนเดียวมีคนดูเกือบ2ล้านวิวอ่ะ นะครับเพราะไม่รู้จักเพจนี้ด้วยนะครับก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาก็ได้คุยกับน้องที่ทำเพจเขาก็บอกว่าเขาทำเป็นอาชีพนะครับแล้วก็มันมีการสร้างรายได้ด้วยจากยอดคนดูจากคนติดตามนะครับตรงนั้นมาเฮียก็เลยนึกเอ๊ะ มันมีการสร้างรายได้ด้วยหรออะไรก็เลยเริ่มศึกษานะครับก็ใช้เวลาศึกษาในการทำช่อง Hianop Channel นะครับเพียงแต่ว่าทำไม่เป็นก็ให้ลูกชายเขามาเปิดช่องทิ้งเอาไว้แล้วก็ลงบางเรื่องบางราวบางทีเป็นเดือน2เดือนก็ลง3เดือนลงทีนะครับก็ไม่รู้กฎระเบียบเงื่อนไขนะครับจนมาศึกษาจริงๆจังๆก็เลยจะมานั่งเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนี้ว่ามันไม่ยากเลยถ้าท่านจะสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็น คนมีการศึกษาไม่มีการศึกษาหรือมีการศึกษาน้อยหรือมีอาชีพอะไรก็ตามดีกว่าคุณถือโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวไปถ่ายสเปะสปะแล้วไม่มีรายได้แต่ว่าการที่คุณจะมาทำช่อง YouTube มันก็มีข้อจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Hianop จะเล่าถึงว่าถ้าคุณจะสร้างรายได้จาก YouTube คุณต้องทำอย่างไรนะครับเราเริ่มเลย นะครับก็เฮียนพเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้แรงบันดาลใจมาแล้วเฮียก็เปิดช่อง YouTube เป็นชื่อช่อง Hianop Channel นะครับชื่อเฮียนพ Channel แล้วก็มีการเอาคลิปอะไรต่างๆ ลงบ้างก็ไม่ได้สนใจลงนะครับจนกระทั่งมาให้ความสนใจจริงๆจังๆเพราะว่าเข้าไปศึกษาแล้วระเบียบของ YouTube เขากำหนดอย่างนี้ ถ้าคุณจะสร้างรายได้จาก YouTube คือ 1 คุณต้องเปิดช่อง YouTube ก่อนอันนี้อันดับแรกเปิดช่องก่อนนะครับเปิดช่องเสร็จแล้วคุณต้องสร้างคนติดตามคุณให้ได้ 1,000 คน นะครับหมายความว่าต้องให้มีคนติดตามคุณนะไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรต่างๆค่อยๆทำไป 1,000 คนนะครับต้องให้มีคนติดตาม 1,000 คน นะครับแล้วก็ต้องมียอดวิวหรือว่ายอดคนที่เข้ามาดูคลิปทุกคลิปของคุณที่ลงเนี่ย 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงก็ประมาณเท่าไหร่66 4,000 ชั่วโมงก็6 4 24 240,000 นาที นะครับ240,000 นาทีหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าคุณลงคลิปหนึ่ง2 นาที คลิปหนึ่ง2 นาทีเนี่ยคุณก็ต้องมีคนดูอย่างน้อย120,000 วิว ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแล้ว2ข้อจำกัดนี้ที่ YouTube เขาจำกัดไว้มีแค่2ข้อนี้เองนะครับก็คือต้องมีคนติดตาม 1,000 คนและต้องมีคนเข้ามาดูยอดวิวคุณ 4,000 ชั่วโมงภายใน1ปีนะภายใน1ปีคุณต้องทำให้ได้นะครับถ้าคุณทำไม่ได้เขาก็จะตัดสิทธิ์ไปในปีนั้นคุณก็ต้องไปนับต่อไป นะครับอันนี้คือระเบียบง่ายๆของ YouTube เลยที่ทำแต่ยากสำหรับคนที่เข้ามาทำใหม่ๆแต่เฮียนพที่มานั่งพูดวันนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นไปได้เพราะขนาดแก่ๆอย่างเฮียนพเนี่ยนะครับพอเราทำจริงๆมันก็มีคนแล้วเราก็สามารถทำผ่านได้นะครับเราทำผ่านได้พอหลังจากที่คุณได้คนดู 1,000 คนแล้วคนติดตามคน 1,000 คนแล้วแล้วก็คุณมียอดวิวเกิน 4,000 ชั่วโมงแล้วนะครับเกิน 4,000 ชั่วโมงปุ๊บ YouTube เขาก็จะส่งเอกสารมานะครับซึ่งเฮียนพผ่านแล้วนะครับนี่ให้ดูอันนี้เอาอวดให้หน่อยเขาจะมีเอกสารส่งมานะครับคือ Google AdSense Google AdSense เขาจะส่งรหัสมาให้คุณส่งรหัสมาแล้วคุณก็เอารหัสนี้เข้าไปคีย์ในช่องของคุณก็เตรียมเปิดรับรายได้ได้เลยนะครับเตรียมเปิดรับรายได้ได้เลยโดยที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่หลักๆคือคุณต้องผ่านให้ได้ก่อนแต่ที่เฮียนพมานั่งพูดให้ฟังเนี่ยเพราะอยากจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณว่าแม้แต่เฮียนพเองยังทำช่อง YouTube นี่เลยก็อยากจะให้ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆหรือว่าบุคคลที่ดู YouTube อยู่แล้วนะครับเอาสิ่งที่คุณมีอยู่ศักยภาพของคุณที่มีอยู่อาจจะแสดงออกมาแล้วก็เอามาลงใน YouTube นะครับแต่ที่สำคัญต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เพราะเฮียนพเองเนี่ยนะครับจริงๆเปิดช่องทิ้งมา2ปีไม่ได้สนใจนะครับจนมาเริ่มทำจริงๆจังก็เมื่อตอนไลฟ์สดที่แจกไอ้ไข่เมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วจนมีคนเข้ามาดูเยอะจนมาดูเยอะแล้วก็มีคนเข้ามาติดตามจนทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีคนติดตามมากมายนะที่มานั่งพูดเนี่ยช่องของเฮียนพมีคนติดตามอยู่แค่หมื่นกว่าคน แค่หมื่นกว่าคนไม่ได้มีเป็นแสนเป็นล้านนะครับไม่ได้มีเยอะแล้วก็ชั่วโมงแต่ชั่วโมงผ่านแล้วจำนวนคนผ่านแล้วก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังว่าทุกคนสามารถทำได้แล้วคนที่เข้าไปดูบางคนมีคนติดตาม4ล้าน5ล้านคนมียอดวิวเป็น คลิปหนึ่งเป็นหลายๆล้านวิวเนี่ยเขามีรายได้เดือนหนึ่งนะครับ มากพอสมควรเลยนะครับซึ่งอาจจะไม่มีรายได้ตายตัวนะครับก็แต่ว่าก็ถือว่ามากพอสมควรเท่าที่ได้พูดคุยกับเขานะครับคืออยู่ได้เลี้ยงตัวเองได้นะครับที่สำคัญสนุกสนานกับงานที่ทำด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่ได้เสพสื่อเพราะว่าสื่อทุกวันนี้มันดูไปได้ทั่วโลกต่างประเทศ ทุกประเทศดูกันได้หมดเพราะมันมีระบบแปลภาษาอยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะดูได้ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการทำ YouTube ถ้าสมมุติว่าเรามานั่งทำ YouTube จริงๆจังนะครับเราได้ประโยชน์อะไรประการแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าคุณมีคนติดตาม 1,000 คนและมีคนดู 4,000 ชั่วโมงสิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือได้ รายได้จาก YouTube หรือจาก Google AdSense เนี่ยนะครับคุณได้แน่นอนนะครับเขาจะมีสัดส่วนในการคิดอันแรกเลย นะครับก็คือมันจะมีโฆษณาเข้ามาในคลิปของคุณนะครับแล้วเขาก็จะคิดเป็นสัดส่วนจากจำนวนคนติดตามแล้วก็จำนวนคนดูต่างๆนะครับเขาจะมีวิธีคิดของเขาซึ่งรับรองว่าเขาไม่โกงหรอกนะครับเพราะว่าเขามีวิธีคิดมาตรฐานของเขาอยู่แล้วเพราะเขาทำอย่างนี้ทั่วโลกเพราะนี่คือบริษัทระดับโลกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณจะได้ก็คือโฆษณาที่จะเข้ามาอย่างเช่นคนที่มานั่งดูเฮียนพเนี่ยแล้วมีคนติดตามเฮียนพอาจจะเป็นแสนเป็นล้านต่อไปอาจจะมีคนติดตามเยอะโฆษณาเช่นขนมข้าวต้มต่างๆน้ำหรือว่าอาหารผลไม้เราจะเห็น ยูทูบเบอร์ดังๆเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะครับเขาจะมีการเอาโฆษณาเข้ามาเอาขนมมากินก่อนที่เขาจะอัดรายการเอาเสื้อผ้ามาใส่เอาครีมเอาอาหารเสริมมาโฆษณานะครับเพราะเนี่ยพอโฆษณาเห็นเรายูทูบเบอร์เนี่ยคนติดตามเยอะแล้วก็จะมีโฆษณาเข้ามาจ้างเรานะครับโฆษณาก็จะมาจ้างเราเมื่อโฆษณาจะมาจ้างเราเราก็จะมีรายได้จากตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งนะครับก็พูดง่ายๆแล้วที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนที่ขายสินค้าอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะครับคือ ถ้ารายได้จาก YouTube ไม่เยอะโฆษณาไม่เยอะแต่สินค้าคุณก็จะเป็นที่รู้จักเพราะคุณลง YouTube อยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆก็ทำให้คนคุ้นชินเหมือนอย่างตอนนี้ใน YouTube ก็จะเริ่มเห็นเฮียนพเองก็มีเรื่องสัพเพเหระมีทั้งทีมงานไปถ่ายทำเรื่องการกินการเที่ยวการคือสนุกสนานเฮฮาส่วนเฮียเองถนัดในเรื่องของพระเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของอาหารเรื่องของหมูปิ้งเรื่องอะไรต่างๆผลิตภัณฑ์ของเราเราก็ทำอยู่แล้วนะครับก็จะมีบางอย่างที่เราชอบเป็นส่วนตัวเช่นเรื่องรถยนต์เรื่องพระอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เอามาพูดมาคุยนะครับก็มาสื่อมาสารให้ฟังสำหรับวันนี้นะครับก็เลยมานั่งพูดและอธิบายให้ฟังว่าถ้าคุณจะสร้างรายได้จาก YouTube ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าคุณทำตามที่กฎ YouTube บอกเริ่มวันนี้เลยนะครับอย่ารอเริ่มวันนี้เปิดช่อง YouTube แล้วให้รอให้คนติดตามนะครับให้ครบ 1,000 คนพอครบ 1,000 คนให้คนดูครบ 4,000 ชั่วโมงคุณก็เปิดสร้างรับรายได้ได้นะครับไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเขาให้เวลา 1 ปีทั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยที่น้องบอกว่าคุณต้องรีบทำเพราะบางทีบางคลิปของคุณมันออกมาตูมเดียวมันอาจจะมีคนดูเป็นแสนวิวเลยก็ได้ถ้ามันถูกใจนะครับเพราะตอนที่นพทำเนี่ยกว่าจะได้ก็ไปได้ช่วงที่ เฮียไลฟ์สดนะครับแล้วก็เอามาลงคือตอนแจกไอ้ไข่นะครับก็มีคนสนใจเข้ามาดูเยอะรวมๆกันแล้วมันก็เลยผ่านขั้นตอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกให้ฟังว่านะครับมันมีวิธีการสร้างรายได้โดยที่ไม่ได้จำกัดเรื่องของความรู้เรื่องของอายุเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆบางคนบอกไม่มีตังค์ไม่มีต้องไม่ต้องมีขากล้องถ่ายไม่ต้องนะครับเพราะคุณทำ YouTube คุณใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวคุณอาจจะไม่ต้องมีไมค์อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าคุณพูดใกล้ๆมันก็ได้ยินนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องไปถ่ายนาน 4-5 นาทีก็ได้คลิปหนึ่ง 4-5 นาทีไม่ต้องไปตัดต่อบางคนบอกว่าจะต้องตัดต่อลำบากงูนี่ไม่จำเป็นนะครับถ้าเป็นมืออาชีพแล้วนะครับคุณก็จะต้องมีทีมตัดต่อทำให้มันสวยงามแต่ถ้าหัดทำทำยังไงก็ทำได้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เฮียนพหมูนุ่มไม่เคยลืม